เฮ้ยไม่ใช่ดัก18บวก
วันนี้อยู่กับเราในช่อง
โอ้ยจีตาเดล
ยอดแล้วนี่
ยังไม่ได้กินเลยจะฟีดทำไม
ก็ลองมาแล้วมันเผ็ดนี่ไง <laughs> และวันนี้นะครับเราจะมากินมาม่าเผ็ดคูณ4กันนะครับ
เฮ้ยกูสามมะเนี่ย
คูณสี่
คูณ4 3ห่อก็เป็นคูณ3ด้วยนะ
อ๋อ
เราซื้อมา 3ห่อ
คูณสี่สามห่อมันต้องไอ้นี่แม่ 12
คูณ 12
เออมัวเลขมัวขี้แล้วเนี่ยเราอะ
แล้วนี่เราจะมีตัวช่วย UC ตัวช่วยก็คือ นม
ลมแรงมากครับ
เนื้อ
เนื้อไม่ใช่โยเกิร์ต
ไข่
ไข่บ้าไม่ทำเขาคงกินอาหารอะไรงั้นน่ะ
เนื้อนมไข่ โปรตีนเลย
นมโยเกิร์ตน้ำเปล่าแล้วก็ยาคู เราเอาก่อนว่า
เอานมเปรี้ยวอ่ะอยากกินนมเปรี้ยว
เอาออกเลยถ้าใครจะได้นี่
น้อยออก
เอาใหม่
ไข่
เอาใหม่
น้อยออก
นาย
อ่ะกูได้เลือกคนแรก
เอาอะไร
เอาน้ำ
น้ำเปล่านะออกไป
นาย
ออก
ได้เลือก
เอาอะไร
เชื่อกูโยเกิร์ต เฮ้ยนม
นม
นมอ่ะ
ยังไงก็นม
ต่อไปอะไร
น้อยออก เอาไปชุบนี่วะ <laughs> ชุบเอาอะไร มานั่งกินเลย
วันนี้ก็บรรยากาศโคตรดีเลยครับลมเย็นสดชื่นเวแจ่มใสมาก
โอ้ โอ้โอ้โอ้ย
เอาไปเลยครับ
ดินแทงตูด
โอ้
ก็ไม่ต้องตกใจนะเพราะทั้งหมดเนี่ยพื้นที่เนี้ยพี่ก็เป็นคนถมเองกับมือนะ พี่ใช้เวลา3 ชั่วโมงเสร็จนะใช้มือเปล่านะขุด
น้องกู
แล้วมึงใครให้มือ
คนละคำคนละคำ
ประเด็นคือน้ำมันเนี้ย
ใครกินคือว่ายอมแพ้
เอาง่ายๆรู้ไหมทำไมน้ำมันเนี้ยตกน้ำมันนี้แล้ว เนี่ยที่ดินยังติดอยู่เลยเนี่ย จะแดกได้ไหมถามหน่อย
ใครกินแล้วยอมแพ้ให้กินตัวเองที่เลือกมา
ยอมแพ้ ขอยอมแพ้
คนตีไม่น่าแดกเลย มาใครคนละคำไหมนะ
ผมก่อน
ไอ้เต้กูไอ้ปลายพี่หยอง โอ้ยเน้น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 
แค่ได้แสกก็รู้แล้ว
บู น้าได้เลย
ไม่ได้เลยอ่ะ
น้าโดดน้ำ
ต่อไปผม เอาไปกูนะ
อร่อยเห็นไหมเต้ กูลืมไปปากกูแตก แสบ เผ็ดปะ
มันก็เผ็ดนะ มันก็เผ็ดเลย
เฮ้ยไม่เผ็ดว่ะเฮ้ย ไม่เผ็ดว่ะเฮ้ย กูคิดไอ้เต้เอา
อย่าเพิ่งแดกยอมแพ้ไหมเรา
อย่าเพิ่งแดก
กูเปิดไว้
หกขึ้นมากูขำเลยอะ
มึงจะเป็นเอสเอ็นมาที่ไหนวะไอ้สัตว์เฮ้ย
เป็นอะไรขนาดนั้น อ้าวเออเข้าไป
ไม่ไหวแล้ว
หายเผ็ดละ
อ๋อ
เอ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวจานมา เผ็ดว่ะเนี่ย
อื้อหือ
เผ็ดว่ะ
คือเป็นไง อร่อย
เผ็ดจริง ผู้ชมทำบ้านที่ว่าไม่เผ็ดนะลองดู จะรู้ว่าไม่เผ็ด
เด็กๆอย่าเป็นดอกเลียนแบบนะถ้าไม่เก่งเท่าผมอ่ะ
อ้าวทำไมนี่แดกไม่ได้เปื้อนดิน กูเกือบอมแล้วประเด็น
อ๋อไม่เผ็ดเลย
ไอ้ดาวิ่งมาบอกกินด้วย
โอ้โหน้ำลายน้ำมูกไหลเลย
ผมโชว์กล้องนะผมโชว์กล้องนะ
อันนี้ไม่ได้เลือดนะมาม่าเผ็ดเกาหลี
กินเยอะเลย
เอามาช่วยแก้โรคด้วยเว้ย อันนี้คำเน้นๆไม่ต้องพูดแม่งแล้วติดลิขสิทธิ์
เอาไม่พูดชัดๆ ติดเรื่อง
เดี๋ยวนะ
เอาเลย
พร้อมนะ
ไม่หมดไม่เลิกเว้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก อื้อหือ
ไม่ไหวแล้วอะ ไม่ไหวแล้ว
อืม
อ้า
อื
ไม่อร่อย
ม เผ็ด อ๋อ
กูไม่ไหวแล้ว ยอมแพ้
อะไร อ๋อ
หายเผ็ดไหม
น้องแม่งไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำ
เปลี่ยนนะครับ ใครชนะกูให้เงิน 1,000
เฮ้ยกูทำไมกูต้องยอมแพ้ด้วยวะ น่าก็ไม่บอกตั้งแต่แรกว่า เฮ้ยกูยอมแพ้ตายไปเลย
กินได้ยัง กินได้ยัง
ไม่เอาเลยพันอ่ะ
แจกจริงเปล่า
จริง
กูไม่เลิกเว้ย
อ๋อ
แล้ว
กินแล้วไง
แจกจริงเลยนะ
ไม่ใช่อยู่ที่ค่า200แกจะเอา500ใช่ไหม
สี่ร้อยเหรอ กูเผ็ด
กระโดดลงน้ำไป
เกือบว่ะลื่น
ใครปากสีแดงอย่างวะ
ไอ้เหี้ยให้ปล่อยกูยืนน้ำลายไหลไม่เคยที่จะห่วงกูเลย
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยไหวไป
ยอมแพ้ครับ
ไปดูไปดู เอลี่ลี่
โอ้ไม่ไหวแล้วเผ็ด
ปั๊บ
โอ้
เอาเผ็ด
ไม่ค่อยเผ็ดเลยนะ
ตัดได้ ที่มือ
ว้าย กูตายว้าย
ไม่ไหวแล้วยอมแพ้
เหลืออีก2 คนนะครับตอนนี้
ไอ้ปายชนะแน่เลย
หมดก่อน
お前はもう死んでいる。何？
ไม่เหี้ย ไม่ช่วยอะไรเต้
ไม่ไหวแล้ว
พี่เหี้ย
ยอม
ไอ้สัส ก็โฟกัสกู Fuck you Fuck you man ไอ้ตัวตะกล้องเลยไอ้เหี้ย
ยอมเถอะไป
จะเอาไงจะเอาไงครับ
พอแล้วพอแล้ว
เอออย่าซีโอ
ไอ้เตี้ย
วางไว้ก่อนผมบ้าซีโอไอ้เหี้ยนั่นได้กระจาย แล้วกูต้องไปเปลี่ยนเสื้อใหม่อีกโอ้โห นั่นแน่ยังไม่กิน เผ็ดป่ะ ยอมแพ้วะไม่ไหวละ
เฮ้ยเอลี่ได้
ผู้ชนะ คือเจอรี่ มาเอาตังค์ไป
กูไม่เอานะโยเกิร์ตหนึ่งคำอ่ะ เอาไป
ขอบคุณ ท่านผู้ชมมากไม่ต้องถือก่อนถือก่อนถือก่อน
หนูเผ็ด
เนี่ย
อุ้ยของไอพี่ไม่บ้า มึงกูไม่ไหวแล้วกูขอ
เอาละครับ มาม่าเกาหลี เผ็ดมากท่านผู้ชม ผมลองกินแล้วโอ้โห โคตรเผ็ดคูณ4อ่ะซื้อมา3 อันอ่ะ สุดยอดมาก ผม หายเผ็ดเลยหายเผ็ดเลย
หนูเยี่ยวลงไปแล้วนะ
เต็มที่มากโอ้โหเยี่ยวด้วย โอ้โห
เฮ้ย ร้อน
ไม่ใช่ช่วยกูด้วยดูน้ำคุยแล้วกัน ไอ้เต้ไอ้เด็กเหี้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยช่วยกูด้วย
เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวหนูเพิ่มอีก
No
เดี๋ยวหนู
ไอ้เต้ไอ้เด็กเหี้ย จับมือเร็วน้องรักเร็ว
โอ้ยเหี้ย ไม่คุณพี่น้องคุณ
โอ้
มาช่วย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 มา บ๊ายบาย
แน่ไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ย แต่กูเจอมึงไหนไอ้สัตว์ ไปแล้ว ยืมทำมือหน่อยยืมทำมือหน่อย อย่าขึ้นดอกอย่าขึ้นดอก ยืมกูไม่ขึ้นดอก เหี้ยพับกู
อะไรมึงเล่นน้ำเลย
ไปแล้ว
ไอ้เต้ก่อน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 
ไม่นายเป็นไม่นายเป็น
ไม่รู้
ทุกคน
ก็ ไม่ต้องให้ซีโอปิดนะตะกล้องปิดเอง จบไปแล้ว คลิปเลอะเทอะในวันนี้ มาม่าเผ็ดคูณ4
วาดน้ำบ้านพี่หองด้วย
เจอกันคลิปหน้าซีโอลาก่อน
เฮ้ยนี่แอบตรงนู้นแอบตรงนู้นแอบตรงนู้น
ซีโอลาก่อน เอาซีโอไปแล้วเล่นแล้ว บ๊ายบาย